สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมา มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง จักดนบันไดครับในรอบจักเดือนมื้อนี้มามา แซ่บๆนำบ่าวท้าวก๋วยเตี๋ยวสะไบนางครับพี่น้องเอาสะไบซื้อสะไบนางมามาลวก ใส่นะครับ พริกนี่ก็พริกอันขัว ขัวใส่เองนะครับสาวสีเพิ่นขัวให้บักพริกอันนี้เนี่ยพริกเก๊กนะครับกับกะปิ มาแกล้มนำพี่น้อง ตาหยังพี่น้อง <laughs> แล้วก็พี่มีอีกนะครับกับ ผักโหระพานะครับกับบักถั่ว กับผักอัน สลัดนะครับสลัดกรอบสลัดนี่ นะครับมาพี่น้องมา สามสี่ถุงนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยน้ำมันอันนั่นเบิดแหละ น้ำบกเบิดแหละ มามามา หมุนติ๋วติ๋วใส่ตะเกียบได้พี่น้องมื้อนี้ ถนัดคักแน่บ่น้อบัดนี้ โอ้ บ่สิบ่มุมซ่อมบ่แนวนี้ เอาเบิ่งเบิ่ง อืมว่าสิกินร้อนๆเย็นเบิดเบิ่ง ใช่แล้ว ซ่อมหมุนก่อน เฮ้วันกินข้าวปุ้นหล่น เอาสะไบนางมาลวกใส่ ลองเบิ่งกึบกึบกุบกุบไปแล้ว กินคือเพิ่นมันก่อนพี่น้อง ใส่กะปิ อืมเข้าท่าตัวเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ อืม บวงกันเหย้าบวงพิเศษพี่น้อง อืม น้ำมัน เส้นดูดเอาเบิดแหละ เอา โอ้พริกอันนี้เผ็ดดี เอาส้อมนี่ละ คุยเอาโลดกะปิก็ได้ อืมมาหวนมาเอาเลยพี่น้องมัน เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย อืม สะไบนาง สะไบนางเหี่ยวไปเลย หืม เส้นเป็นก้อนมองนะเบิ่งก่อนนะ โอ้ เข็ดเก่าพี่น้องแล้วเนาะวันนี้ โอ้ย ฮ้อนอีหลีพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวว่ามันอาบน้ำ อุ้ย คักหลาย เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย เอานี่คีบ โอ้ย คันว่าบ่ถนัดก็ยังบ่ถนัดคือเก่าเนาะพี่น้องครับ อืม ซับออกก่อนพี่น้อง หลายคักอีหลี คันกินอยู่ในบ้านมันผัด คันสิเปิดพัดลมก็แฮ่งร้อน <laughs> หือ น้ำมันดูดไปเบิด ว่าบ่เผ็ดเผ็ดเด้พี่น้อง มันปากแดงเบิดแล้ว <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง บ่ถนัด บ่ถนัดใส่ตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวก็ยังใส่อั่น ส้อม <laughs> หมุนเอาโลด บรรยากาศร้อนเอาอีพี่น้องมื้อนี้ เอาอั่นสามสิบกีบมาลวกใส่ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ยำกึบๆดีขนาด อืมเอาก่อนพี่น้อง อากาศมันร้อน แล้วก็มากินแนวซดน้ำ อื้อ ขับออกดีขนาดเหงื่อ พี่น้องเพิ่นว่าเหงื่อหลายนี่สิเป็นโรคอิหยังเพิ่นว่าโรคไตบ่แม่นบ่แฮ่งระบบไอ้พับโอ้เปียกเบิดพี่น้องแฮ่งระบบเผาผลาญดีนะบ่าวท้าวว่าอืมเหงื่อพี่น้อง <laughs> อืมส่วนกินสะไบนางก่อนมันกรึบๆอยู่อืมอืมนี่โอ้หลายเติบพี่น้องมื้ออุ้ยแฮ่งเผ็ดแฮ่งเหงื่อหลาย เอาล่ะ เรียบร้อย โอ้ยเบิ่งเหงื่อเปียกเบิดเลยพี่น้องนะ ว่ามันเต้นไปเรียนมา เผ็ดพร้อมโอ้ย ขอโทษขออภัยครับพี่น้องเผ็ดพร้อม เผ็ดนำอันนี้บ่เบิด พริกอันนี้เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะพริกหน่วยใสๆนี่ เขาเอิ้นพริกหยังพริกเก๊กบ่ บ่แม่นพริกเขียวเด้อพี่น้องพริกแก่นี่แหละโลดนี่อุ้ย คักหลายอ่ะ แซ่บๆฮ้อนๆกินไปนำอาบน้ำไปพร้อมครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศแดดครับมื้อนี้แดดแบบอ้าวแฮง นะครับ ผักก็บ่เบิดหลายนะครับเอา ยามันมื้อหน้ายังกิน <laughs> มื้อนี้ฮ้อนแฮงนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยเองหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้มันหมานครับ ให้มันหมาน <laughs> ให้มันหมานนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับกินก๋วยเตี๋ยวสะไบนางกะ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ